ไม่เข้าใจ ครับก็มาต่อกันเลย part สี่ยังอีกยาวไกล ยังไม่ถึงครึ่งเลย น่าจะเสร็จช่วงนู่นๆละบ่ายสองกว่าๆเพราะว่าวันนี้ไม่กี่วันหลังจากนั้น วันนี้งานน้อยกว่าปกติ ก็เลยได้เพลิดเพลินได้ทำงานแบบชิวๆโอ้ถ้ากูหยิบปืนตรงนี้ได้นะ กูก็หยิบไปแล้วฮัลโหลคุณครูโทษทีที่อยู่ที่อยู่ที่อยู่ๆก็โทรมา ตอนนี้ครูยุ่งเปล่าไม่หรอกไม่ได้งานเข้าอะไรแต่เป็นตัวแถวเพื่อนที่ออกมาอัปเดตของความคืบหน้าที่จะบอกก็คือห้องซ้อมที่ครูช่วยหามันดีมากเลยบอกได้คุณครูช่วยไว้ได้แท้แต่ที่พวกเราเริ่มซ้อมกันแล้วยังไงก็เอ่ยปากขอบคุณคุณครูก่อนไม่ใช่หรอไม่ไงนะจะมาหาพวกเราตอนนี้เลยเหรอทำไม <coughs> ความซุนเดเระมักจะโดนผมต้มอยู่เสมออยู่ๆครูก็คิดถึงโยชิมิขึ้นมาเดี๋ยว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 เหอะพูดอะไรแบบนี้บ้าๆไปแล้วไม่ต้องเลยอยู่พูดอะไรเหลวไหลแล้วไปทำงานของตัวเองไปผู้ชายจะซ้อมเองก็ได้ก็ได้นะแค่นี้นะจะวางแล้วนะห้ามมาด้วยห้ามมาเด็ดขาดเลยนะจะเริ่มซ้อมกันแล้วใช่ครับยิ่งซึนผมยิ่งชอบโอเคไม่รู้ไม่ชี้กูจะไปเดี๋ยวนี้แทน <laughs> ยิ่งเขาเรียกว่ายิ่งห้ามเท่ากับยิ่งยุห้ามไปสิกูเอาต่อ <laughs> คุณครูออกจากชั้นเล่นแล้วมุ่งหน้าไปยังห้องซ้อมใกล้ๆที่เช่าไว้ให้ห้องซ้อมอยู่ชั้นใต้ดินและเก็บเสียงได้ดีแต่ตอนซ้อมก็มีเสียงเล็ดลอดออกมาได้ยินนิดหน่อยอืมไม่พูดอะไรลองไปดูหน่อยสิไปส่องหน่อยอันแน่ทำอะไรกันครับพี่ชายอันแน่ทำอะไรครับพี่ชายเร็วขึ้นอีกต้องเร็วกว่านี้นี่แทบจะเกิน limit ของฉันแล้วนะถ้าไม่เห็นจะล็อกเลยต้องเร็วกว่านี้อ่าเร็วขึ้นอีกโอ้ล็อกเลยใช่ความเร็วประมาณนี้แหละคงความเร็วแบบนี้เลย <laughs> นักสื่อบอกกูตายดิกู <laughs> เร็วขึ้นอีกล็อกโอ้ยตายโยชิมิจากนัตสึพยายามอยู่นะช่วยไม่ได้ก็ตอนนี้นัตสึตีเช้ามากๆเลยถ้าบอกว่าอยากตีกลองก็ตีก็กับเพลงดิต่อให้เป็นเป้าหมายของเราจะเป็นแค่ผ่านการคัดเลือกอย่างหวุดหวิดก็ได้พอขอให้แชมล่ามากินก็พอแล้วเถอะน่าดิฮะใจใช่ทุกคนคิดอย่างนั้นแหละไอริเป็นไรไปหรอเออเออไม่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 ได้เป็นไร อืม เอ๊ะ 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 คุณครู อาจ้าเอ สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบตีกลองว่าไงเอ่ย คุณครูมาดูซ้อมด้วยเหรอ เออ ก็เลิกเข้าที่เข้าทางแล้วนะ <laughs> งั้นเหรอคะ ขอบคุณนะ ได้ยินก็รู้สึกชื่นใจขึ้นมา คือครูขอถามเฉยๆนะ มาถึงตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอ เมื่อกี้ได้ยินเพลงที่ฉันร้องด้วยหรือเปล่า อ่า เพิ่งมาถึงกันเหรอ เออ งั้นก็โล่งใจได้ละ <laughs> เปล่าไม่มีหรอก แค่แค่รักษาเสียงเพี้ยนไปหน่อยอะ เมื่อกี้ร้องได้ดีมากแต่หากแก้วเสียงดีมากเลย ไอริ เออ พูดอะไรของเธอ เอ๋คุ อะ สวัสดีครับ <laughs> อะไรเนี่ยทำไมถึงมันดีได้คิดว่าจะไม่มีอะไรดูอ่ะเพิ่งจะเริ่มเองเขาที่เขาทางอ่ะไม่เคยชมเลย เราจะมาแล้วเราจะมาทำไมเขินแบบนี้กันนะแบบนี้ผมบอกไปจนเลยนะไม่ต้องมา อืม เดี๋ยวชีวิตเขินเหรอ จะมาพูดอะไรแปลกๆก็ไม่ต้องมาเลย <laughs> ระหว่างที่ซ้อมอยู่คุณครูมาแค่แป๊บเดียวก็ไม่ได้เข้าใจไหมเตือนแล้วนะห้ามจนกว่าจะเราจะบอกไม่ได้ว่าไงนะมาช่วยเอาไม่ต้องมาช่วยหรอกไปเลยจริงๆเลยไปออกไปก่อนเลยไว้ เร็วๆออกไปก่อน อยู่ชีวีที่เขี้ยวกาดผลักหลังครูออกมาจากห้องซ้อมแต่คุณครูได้เห็นแล้วว่าห้องซ้อมและเครื่องดนตรีที่ใช้ไม่มีปัญหาอะไรจึงกลับด้วยความโล่งใจ ต้อมคอนเซิร์นคือเรื่องที่ดี ครับ ดีมากหลังจากงานเสร็จในตอนเย็นคุณครูก็ไปแวะแถวๆที่ห้องซ้อมอีกรอบหนึ่ง อินโทร <laughs> แอบดูหน่อยสิ อืม เอ้ย ไอริ อ่ะคุณครู มีธุระอะไรที่นี่เหรอ ก็มันก็มืดค่ำแล้วนะ หนูก็แค่ก็อย่างที่คุณครูเห็นอะกำลังซ้อมคีย์บอร์ดอยู่ก็ตั้งใจนี่แหละฮะ โอ้จริงจังกันมากเลยนะเนี่ยหนังสือทฤษฎีเป็นกองเลย <laughs> งั้นเหรอ <laughs> ก็ไม่เคยเล่นดนตรีมาก่อนก็ไม่รู้ความยังไงดีโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆด้วยงั้นก็ต้องคว้าโอกาสไว้นั่นสิน้ำขึ้นรีบตักอ่ะคะ คุณครูสงสัยว่าการซ้อมแบบนี้มันสนุกหรือเปล่านะหรอ เอิมไม่รู้นะอยู่ๆก็ถามกันแบบนี้อืมเป็นเรื่องที่หนูไม่อยากคิดเลยอะสนุกหรือเปล่าหรอสนุกหรือเปล่ายังไม่รู้เลยก็ถือว่าสนุกไหมนะ แต่ตอนนี้หนูดูแค่หนังสือก็ทำตามซ้ำๆอยู่อะเริ่มตั้งแต่เริ่มด้วยพลังใจที่ดีจริงแต่เรื่องเขาขึ้นหน้าหนูช้ากว่าทุกคนมากเลยค่ะ <laughs> คนอื่นฝึกๆกระเจียวจ้าเหมือนทำเป็นเล่นแต่ทำได้ดีกันหมดเลยหนูว่าหนูน่าจะยังดีไม่พอหรือเปล่า อืมไอริ อ่ะอ๋อค่ะพอดีพื้นฐานต้องมาก่อนความสนุกนี่นะคะเพราะงั้นตอนนี้อ่ะ หนูเลยคิดว่า ถ้าจะทำออกมาให้ดีก็ต้องแน่นพื้นตั้งแต่พื้นฐานน่ะจะฝึกฐานไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งขึ้นเองอ่ะ <laughs> ส่วนเรื่องความสนุกเออน่าเอาไว้หนูเล่นเก่งๆแล้วว่าน่าจะสนุกขึ้นไปเองหรือเปล่านะอืมถ้าเก่งแล้วตอนนี้หนูอาจจะสนุกอาจจะสนุกกับมันสนุกกับมันก็ได้นะคะ ในส่วนตอนนี้ขอซ้อมก่อนต้องซ้อมให้เก่งก่อนน่ะ อืมเดี๋ยวก่อนนะรู้สึกเหมือนจะไม่ใช่เลยเหมือนว่าคำตอบของหนูจะจ่ายแต่ที่คุณครูอยากได้ยินอย่างนั้นน่ะแหละ <coughs> ไม่ต้องฝืนเพื่อเอาใจใครหรอกนะ ได้แค่ไหนแค่นั้นแหละลูกเอ้ย อืมว่าไงหรอ ก็อย่างที่ครูว่านั่นแหละ ไม่ต้องฝืน ฝืนทำไมฝืนแล้วตัวเองทรมานไม่ต้องฝืนหรอกจริงปะ อืม ประกาศง่ายๆถ้างั้นในเมื่อเราอยู่ด้วยกันแล้วที่จริง หนูก็อยากมีเรื่องที่จะบอกคุณครูเรื่องนึงนะคะ อืมหนูรู้ว่าบางทีคุณครูอาจจะอยู่รู้อยู่แล้วก็ได้เรื่องของการทำวงดนตรีหนูจะบอกเพื่อนๆว่าทำเพื่อคัดเลือก ไปเพื่อการคัดเลือกขนมแชมล่าแต่ที่จริงแล้วขนมแชมล่าไม่ได้สำคัญอะไรหนูหรอกคุณครูหนูอะ อยากจะเป็นคนที่เล่นดนตรีได้ ได้พูดเจาะจงกว่านี้คงจะบอกว่ากำลังให้ตัวเองมีเรื่องที่ทำได้ดีคือเป้าหมายของหนูเองแม้ทุกคนจะคิดว่าแค่ซ้อมเพื่อเล่นเพื่อเอาให้ผ่านกับเครื่องเลือกและกินขนมเชลล่าก็พอแต่หนูไม่ได้คิดอย่างนั้นนะสิ อย่างที่คุณครูรู้ว่าหนูเป็นเด็กดีเด็กที่ไม่เด็ดขาดไม่มีความแน่แน่และไม่ความที่เริ่มอะไรทำอะไรจริงๆจังๆถึงจะเป็นเด็กแบบนั้นแต่อย่างน้อยก็ควรมีข้อดีไว้สักอย่างหนึ่งใช่ไหมล่ะพูดตามตรงหนูไม่รู้หรอกว่าการเล่นดนตรีมันสนุกหรือเปล่า แต่กะแต่ที่หนูรู้ก็คือหนูเป็นคนหนูจะเป็นคนเดิมต่อไปไม่ได้แล้วล่ะ อืมกะแล้วเชียวมันต้องเป็นเรื่องนี้ มันมีคำที่ว่าเราสามารถเปลี่ยนตัวเองผ่านดนตรีได้อยู่นี่และดนตรีสามารถสร้างเอกลักษณ์และเสน่ห์ใหม่ๆที่เราไม่เคยมีมาก่อนได้ด้วย สำหรับหนูแล้วนั่นคือความหมายของการเลือกคัดเลือกครั้งนี้ ส่วนที่หนูชวนเพื่อนๆมาทำด้วยกันเพราะ หนูกลัว ที่จะทำคนเดียว จะว่าไปนี่อาจจะเป็นการทำเรื่องที่ไม่ดีก็ได้นะเพราะหนู หลอกใช้เพื่อนๆเพื่อตัวหนูเองไม่สิไม่ใช่เรื่องไม่ดีต้องเรียกว่าเห็นแก่ตัวมากกว่า คะ คือคุณไม่คิดว่าเป็นอย่างนั้นหรอไม่ได้หลอกใช้หรอแต่ <coughs> คำว่าสนุกกับคำว่าหลอกใช้อ่ะมันมีเส้นบางๆบางอย่างกั้นอยู่ แต่มันจะมีผู้ใหญ่ประเภทหนึ่งอ่ะ เอาตัดเส้นบางๆนั้นออกและเอาสองอย่าง รวมกัน ไม่อยากพูด ขอให้ทุกคน รู้ไว้ในฐานที่ทุกคนรู้แล้วกัน โอเค งั้นเหรอคะอืมพอคุณครูช่วยพูดแบบนี้ก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาหน่อย ก็ก็อย่างนั้นแหละสรุปว่าหนูอยากเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ ก็คิดว่าคีย์บอร์ดนี้น่าจะช่วยเปลี่ยนได้ ถ้าหนูเล่นคีย์บอร์ดเก่งๆแล้วก็อาจจะเป็นเด็กที่ใช้ได้กว่านี้นะ ไหนๆก็ครูอุตส่าห์มาอยู่ที่เนี่ยรับฟังหนูขนาดนี้แล้ว เรื่องที่เล่าไปก็ไม่กล้าบอกใครเลย ก็บอกแต่ครูแค่นั้นแหละช่วยเก็บไว้เป็นความลับด้วยนะ แล้วก็ช่วยเฝ้ามองหนูด้วย หนูจะพยายามให้เต็มที่เลยล่ะ หนูต้องเต่งกว่านี้ และทำให้คุณครูเห็นได้ว่าหนูคนใหม่ ที่ดีกว่าเดิมไม่ได้ เออ คุณครู ทำไมต้องทำหน้าอย่างนั้นน่ะ มีอะไรอยากพูดหรือเปล่าคะ <coughs> ไว้วันหลังครูจะบอกนะ อืมอ่าหมายถึงพวกสุขภาพร่างกายใช่ไหม <laughs> ไม่ต้องห่วงหนู ดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว หนูจะพยายามนะคุณครูพูดจริง จริงจังไม่จริงโจ้ ไม่กี่วันหลังจากนั้น ครูคุณครูอยู่เปล่า ว้าว อ้าว ไหนบอกมาไม่ให้ครูไปตอนฝึกซ้อมไม่ใช่เหรอ เฮ้ยอย่าพูดเราเล่นอยู่นะ ตอนนี้ไม่ใช่เวลาเลย ฟังดีนะคุณครู แค่อยากจะเถอะนะถามเผื่อๆนะ เออหมู่นี้ไอริไปไหนไปที่นั่นหมู่นี้ไอริไปที่นั่นบ้างหรือเปล่า อืม ไอริทำไม เออคือไอริอ่ะ ติดต่อไม่ได้ตั้งแต่เมื่อวานซืนแล้วอ่ะ